ทำไมวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 บางบริษัทถึงไม่ได้หยุดชดเชยสงกรานต์ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 บางบริษัทถึงไม่ได้หยุดชดเชยวันสงกรานต์ทั้งที่วันที่ 13 เมษายน 2568 ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นั้นตรงกับวันอาทิตย์ วันสงกรานต์ถือเป็นวันหยุดยาวที่คนไทยหลายคนรอคอยโดยจะตรงกับวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปีซึ่งหากวันสงกรานต์ตรงกับวันเสาร์หรืออาทิตย์จะมีการกำหนดวันหยุดชดเชยให้ในวันทำการถัดไป ในปี 2568 วันสงกรานต์จะอยู่ในช่วงวันที่ 13-15 เมษายนซึ่งทำให้หลายคนคาดหวังว่าจะได้หยุดในวันที่ 16 เมษายน วันพุธ แต่ทำไมบางบริษัทถึงไม่ได้หยุดในวันดังกล่าว หน่วยงานใดได้หยุดวันที่ 16 เมษายน 2568 สำหรับหน่วยงานราชการทั้งหมดจะมีการหยุดในวันที่ 16 เมษายน 2568 แต่สำหรับภาคเอกชน บางแห่ง และธนาคารไม่หยุดตามวันดังกล่าว ทำไมบริษัทเอกชนบางแห่งถึงไม่ได้หยุดวันชดเชย ตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ได้ระบุไว้ว่านายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างหยุดงานในวันหยุดประเพณีตามกฎหมายไม่น้อยกว่า 13 วัน รวมวันแรงงานแห่งชาติ ดังนั้นบริษัทเอกชนสามารถกำหนดวันหยุดชดเชยตามประเพณีได้ตามที่เห็นสมควรโดยที่ต้องไม่น้อยกว่า 13 วันในแต่ละปี ในปี 2568 วันหยุดราชการมีทั้งหมด 19 วัน ซึ่งหมายความว่าบริษัทเอกชนสามารถเลือกกำหนดวันหยุดชดเชยสงกรานต์หรือวันหยุดอื่นๆตามความเหมาะสมโดยไม่จำเป็นต้องตรงกับวันหยุดราชการที่กำหนดไว้ดังนั้นบริษัทบางแห่งอาจไม่เลือกให้วันที่ 16 เมษายนเป็นวันหยุดชดเชยสำหรับธนาคารพาณิชย์ก็อาจจะมีนโยบายที่แตกต่างออกไปโดยธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย จะเป็นผู้กำหนดวันหยุดชดเชยที่อาจไม่ตรงกับวันหยุดของภาคราชการ ดังนั้นการที่บางบริษัทไม่ได้หยุดในวันชดเชยสงกรานต์ 16 เมษายน 2568 จึงเป็นเรื่องที่เกิดจากการกำหนดนโยบายภายในองค์กรและข้อกำหนดตามกฎหมายที่อนุญาตให้นายจ้างเลือกวันหยุดได้ตามความเหมาะสม แต่ต้องไม่ต่ำกว่า 13 วันตามที่กฎหมายกำหนดนั่นเอง